ชาวาชิ สวัสดีครับ จากคลิปเฮลิคอปเตอร์สงครามเวียดนาม มีคนถามมาว่าพาไปชมเครื่องบินตระกูล F มั่งสิฮะ นั่นก็คือเครื่องบินขับไล่ วันนี้ผมเลยพามาชมเครื่องบินที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศเริ่มจากลำนี้ก่อนเลยนะฮะ ลำนี้ถึงแม้จะไม่ใช่ตระกูล F ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ แต่เป็นเครื่องบินตระกูล T ซึ่งเป็นเครื่องบินฝึก เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับ F ยังไง ไปชมกันครับ และนี่ก็คือเครื่องบิน T สามสิบสาม T bird จากบริษัท Lockheed สหรัฐอเมริกานะฮะ เป็นเครื่องบินฝึกขับไล่ไอพ่นนะครับสำหรับฝึกนักบินเพื่อที่จะเตรียมไปเป็นนักบินขับไล่นะฮะ โดยเครื่องลำนี้นั้นจัดเป็นเครื่องบินไอพ่นแบบแรกของกองทัพอากาศไทยเลยนะฮะ ซึ่งเครื่องบินลำนี้จริงๆแล้วพัฒนามาจากเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ แปดสิบ นะฮะ โดยบริษัท Lockheed นั่นเองนะครับทุกคน โดยตอนแรกนั้นฉายาคือ Shooting Star ตามเครื่อง เอฟ แปดสิบ นะฮะ แต่ตอนหลังเพื่อกันความสับสนเลยเปลี่ยนเป็น T-Bird เนื่องจากเป็นเครื่องบินฝึกจึงมี สอง ที่นั่งเรียงกัน และปีกมีความกว้างทั้งหมด สิบเอ็ดจุดแปดสี่เก้า เมตร ส่วนความยาวนั้นยาวถึง สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง เมตร นั่นแปลว่าไม่สามารถเอาเข้าไปจอดอยู่ในห้องเรียนได้นะฮะ ห้องเรียนส่วนใหญ่ก็จะกว้างประมาณ แปด เมตร ความสูงจากยอดแผ่นหางดิ่งลงจนถึงพื้นนั้นสูง สามจุดห้าหก เมตร และนี่ก็คือฐานล้อหน้านะฮะ ซึ่งเครื่องบินแบบ T สามสิบสาม นั้นเป็นแบบที่มีล้อรับหัวนะฮะ ก็คือมีล้อเล็กรับส่วนหัวเอาไว้นะฮะ และตรงนี้เราก็เห็นท่อปิโตของเครื่องบินนะฮะ แล้วก็ไฟหน้าด้วยนะครับ และนี่ก็คือฐานล้อหลักของเครื่องบิน T สามสิบสาม นะฮะ ซึ่งสามล้อนั้นรับน้ำหนักตัวเครื่องบินเปล่าๆเนี่ย ลำพังตัวเครื่องบินเปล่าๆนี้ถึง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ กิโลกรัม และน้ำหนักในการวิ่งขึ้นสูงสุดถึง หกพันแปดร้อยสามสิบสอง กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะฮะ คือ หกพัน กว่านั่นเอง และนี่ก็คือทางเข้าของอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์อลิสัน เจ สามสิบสาม เอ สามสิบห้า นะฮะ โดยอากาศจะถูกดูดอัดเข้าไปโดยใบพัดของอ่าคอมเพรสเซอร์นะฮะ เมื่อดูดเข้าไปแล้วก็จะไปลุกไหม้กับน้ำมันเชื้อเพลิงในห้องเผาไหม้นะครับทุกคน แล้วมันก็จะให้แรงขับออกมาทางตูด เอ้ย คือทางท่อท้ายอันนี้ โดยให้แรงขับถึง สี่พันหกร้อย ปอนด์แบบต่อเนื่องและเป็นแบบแห้ง เอ๊ะ ทำไมแห้ง เพราะไม่ใส่น้ำ เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวจะอธิบายในคลิปต่อๆไปข้างหน้านะฮะ เครื่องบิน T สามสิบสาม นั้นสามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดถึง หกร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงหรือ เก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะ ที่ระดับน้ำทะเล และมีความเร็วเดินทางอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ โดยบินได้สูงถึง สี่หมื่นแปดพัน ฟุตเลยนะฮะ หรือ สิบห้า กิโลเมตรเหนือพื้นดินเลยนะครับ โอ้ เท่าๆกับที่เราบินบนเครื่องบิน โบอิ้ง ต่างๆในการเดินทางไปต่างประเทศเลยนะฮะ เครื่อง T สามสิบสาม นั้นเข้าประจำการในกองทัพอากาศไทยเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ โดยมีสามนายทหารระดับสูงไปรับเครื่องนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะฮะ ซึ่งตอนนั้นอเมริกาก็มีฐานทัพในญี่ปุ่นนะครับที่เมืองโยโกตา ซึ่งนายทหารที่ไปรับนั้นประกอบด้วยพลอากาศโททวีจุลทรัพย์นะฮะ เสนาธิการทหารอากาศ พลอากาศตรีบุญชูจันทรุเบกษา ซึ่งตอนหลังท่านก็เป็นผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ แล้วก็มีพลอากาศจัตวามานพสุริยะนะครับ ไปรับเครื่องนี้และฝึกบินและนำกลับมาถึงเมืองไทยเองเลยนะครับ โดยเครื่องบิน T สามสิบสาม และ อาร์ ที สามสิบสาม ซึ่งเป็นเครื่องบินถ่ายภาพลาดตระเวนนั้น ประจำการในกองทัพอากาศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จนปลดประจำการเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยมีทั้งหมด สามสิบแปด เครื่องนะครับ และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของเครื่องบินไอพ่นแบบแรกของกองทัพอากาศนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าจะเป็นเครื่องบินลำใดรอเจอกันนะฮะ